คำเตือน วิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจระบบบ้านยุคใหม่มากขึ้น ผู้ที่กำลังซื้อคอนโดหรือบ้านควรรับชม ผู้ที่กำลังปรับปรุงบ้านควรรับชมเป็นอย่างยิ่ง อย่าลืม checklist ไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ ไม่ต้องงงว่าผมเป็นใคร ผมคือพี่ช้างแห่งสยามยิปซัมผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมบ้านยุคใหม่ วันนี้ผมจะมาตอบปัญหาคาใจของคนรักบ้านและคอนโด พร้อมวิธีแก้ปัญหาง่ายๆ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เวลาที่คุณหันไปเห็นผนังบ้าน ซึ่งมีรอยร้าวอยู่บนผนังคุณคิดอย่างไร น่าเกลียดหรือไม่ หรือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าหากมันน่าเกลียดก็คงต้องหาอะไรมาปิดมัน หรือถ้าจะซ่อมรอยร้าวก็ต้องใช้เวลานาน กว่าจะหาช่างมาซ่อมได้อีก ทั้งเรื่องราคาในการซ่อมก็น่ากลัวสุดๆ ยิ่งใช้เวลาซ่อมนานก็ยิ่งแพง ประสบการณ์จากคนที่เคยซ่อมรอยร้าวบอกมาว่า ทั้งเสียงดัง สกปรก แถมยังกระเทือนไปทั้งบ้าน ฝุ่นก็เยอะ เปียกแฉะด้วยน้ำปูน พื้นเสีย แถมยังต้องรอเป็นอาทิตย์กว่าจะทาสีได้ ซ่อมเสร็จก็ยังคงเห็นเป็นแนวซ่อมชัดเจน บางทีผ่านไปสักพักจากรอยร้าวรอยเดียวกลายเป็นสองรอย หลังจากนั้นเห็นรอยร้าวก็ทำให้ไม่กล้าซ่อมใหม่แล้ว เอ้า แล้วมันจะมีผนังที่เรียบสวยไม่ร้าวอยู่ในโลกนี้ไหมนะ ZOLIDwall ผนังไม่ร้าว แม้ตัวอาคารจะทำมาไม่ดี มีการขยับตัว แม้จะถูกปิดประตูแรง หรือมีการเจาะแขวนสิ่งของ แม้อากาศจะเปลี่ยนแปลงทั้งร้อน เย็น ชื้น แห้ง ผนัง ZOLIDwall ก็จะยังไม่มีรอยร้าวให้เห็น ถ้าหากจะต้องซ่อมแซม หรือย้ายปลั๊กไฟ ผิวที่ซ่อมก็จะดูไม่แตกต่างจากเดิม และยังไม่มีรอยร้าวให้เห็นในภายหลังอีกด้วย แถมการซ่อมยังไม่สกปรกเลอะเทอะขยะน้อย ไม่เปียกเลอะเทอะทำเสร็จได้ในวันเดียว วันรุ่งขึ้นก็ทาสีต่อได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ checklist แล้วที่บ้านหรือคอนโด มีปัญหาแบบที่พี่ช้างยกตัวอย่างมาบ้างหรือเปล่า แต่ไม่ว่าปัญหาจะมีกี่รูปแบบ ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยผนัง ZOLIDwall ตราช้าง พอจะเห็นความต่างกับระบบผนังแบบเดิมๆแล้วหรือยังครับ ผนัง ZOLIDwall สามารถป้องกันเสียงรบกวนได้ดี ไม่ก่อให้เกิดรอยร้าวที่ผนัง ช่วยให้บ้านเย็น สามารถตกแต่งและต่อเติมง่ายในงบที่ไม่บานปลาย แก้ไขปัญหาจุดน้ำรั่วไว ซ่อมแซมง่าย และยังคำนึงถึงสุขอนามัยของผู้อยู่อาศัย และคำนึงถึงเรื่องการป้องกันเชื้อราที่แผ่นอีกด้วย แถมยังแขวนของหนักได้สบาย และเป็นระบบผนังที่แข็งแกร่งระดับสูงสุด พี่ช้างขอแนะนำผนัง ZOLIDwall ตราช้าง สวยแกร่ง ทนทาน งานไว ไว้ให้เป็นทางเลือกสำหรับครอบครัวยุคใหม่ด้วยนะครับในครั้งหน้า พี่ช้างจะมา checklist ปัญหาคนรักบ้านข้อไหนอีก ติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยิปซัมตาช้าง ทีเอช กันได้เลยนะ วันนี้พี่ช้างขอลาไปก่อน บ๊ายบาย